ภาพล่าสุดน้องจีโน่ชญานินดาราเด็กจากเรื่องสังทองสู่หนุ่มเฟรชชี่มอดัง ใครที่เป็นแฟนละครพื้นบ้านละครจักรวงคงต้องรู้จักหนุ่มน้อยคนนี้น้องจีโน่ชญานิน เต่าวิเศษเจ้าของบทบาทตำนานพระสังน้อยในละครพื้นบ้านเรื่องสังทองเมื่อปี 2550 ที่สร้างเรตติ้งอย่างถล่มทลายเพราะเอ็นดูกับความน่ารักของพระสังน้อยกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ล่าสุดตอนนี้น้องจีโน่โตเป็นหนุ่มแล้วโดยเจ้าตัวได้อัปเดตรูปตัวเองผ่านทางอินสตาแกรมจีโน่_ชายานินขณะสวมชุดนิสิตเฟรชชี่ปี 1 คณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนพร้อมรอยยิ้มที่สดใสโดยระบุแคปชั่นว่านิสิตปี 1 ครับผม หลังจากที่รูปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปงานนี้เหล่าแฟนละครต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคิดถึง สังทองลูกแม่กันเป็นแถวแถมชมว่ายังน่ารักเหมือนเดิม นอกจากนี้หลายคนยังบอกอีกว่าเลี้ยงผ่านทีวีตั้งแต่อ้อนแต่ออกวันเวลาผ่านไปเร็วๆจริงเผลอแป๊บเดียวน้องจีโน่ก็โตเป็นหนุ่มแล้วเป็นต้น